There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตู้ ฉลองครบรอบ 7.5 ปีใน ID ปั้นของผมนะครับ ก็ใน ID นี้นะครับก็เคยเปิดไปแล้วเนาะหลายคนก็น่าจะดูคลิปไปแล้วนะครับผมถ้ายังไม่ได้ดูคลิปไปดูย้อนได้นะครับผมว่าผมเปิด ID ไหนไปบ้างนะครับ แล้วก็ ID นี้ก็เปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเปิดอีกในคลิปนี้เลยนะครับ ก็เก็บตั๋วกาชา 7.5 ปีได้แล้ว 30 ใบนะครับ เปิดได้ 3 รอบนะ ID นี้นะครับผม เปิด คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่ผมเปิดครั้งแรกนะครับ ผมได้บราว ได้โคนี่เด็กมัธยมครับผมแล้วเอ้ยโคนี่เด็กประถมแล้วก็บราวชุดดำนะครับผมก็คือผมต้องการบอสจระเข้ดุริยางค์บราวชุดดำแล้วก็สลิงปืนชกันครับ แล้วมันได้บราวชุดดำแล้วใช่ไหมเอาง่ายเลยคือผมเหลือแค่ 2 ตัวที่อยากได้ครับสลิงช็อตกันเนี่ยตัดออกไปเลยเพราะว่าผมมี damage ธาตุไม้แล้ว 2 ตัวเนี่ยก็คือดัตกับไทกะนะครับผมต้องการบอสจระเข้กับมูนวงดุริยางค์ของเล่นครับผมคือบอสเกมจระเข้ครับนิ้วเนี่ยกับมูนวงดุริยางค์มูนวงดุริยางค์ของเล่นเนี่ยผมยังไม่เคยเปิดได้ในตู้กาชาฉลองครบรอบ 7.5 ปีเลยนะ ผมเปิดได้สลิมบกแดงกับบราวชุดดำ ได้แล้วนะครับผมคือผมเคยเปิดได้แล้ว เหลือแค่มูนวงดุริยางค์ของเล่นกับบอสเกมจระเข้ครับนิ้วที่ผมยังเปิดไม่เคยได้ครับผม คือไม่รู้นะว่าไอดีนี้จะเปิดได้หรือเปล่า ถ้าเปิดได้นะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะผมต้องการมากๆครับ ไม่รู้นะว่าเดือนนี้ผมจะเปิด ผมเปิดแน่นอนครับผมเดือนนี้ไอดีนี้เนี่ยผมเปิดทั้งเดือนแน่นอนสำหรับเดือนกันยายนตู้นี้นะครับตู้กาชาฉลองครบรอบ 7.5 ปีเนี่ยผมเปิดทั้งเดือนแน่นอน และไม่รู้ว่ามันจะได้บอสจระเข้กับดุริยางค์หรือเปล่านะครับคือผมจะลุ้นทั้งเดือนเนี่ยผมจะลุ้นจนกว่ามันจะหมดตู้เนี่ยจนกว่ามันจะหายไปนะครับจนกว่าตู้นี้มันจะหมดเขตให้สุ่มแล้วนะครับ ก็ <laughs> อยากได้มากสำหรับมูลวงดุริยางค์ของเล่นกับ บอสเกมจระเข้ครับนิวนะครับถ้าได้มาเนี่ยอยากได้คือแบบทีมนี้จะสวยมากเลยเพราะว่า damage ธาตุน้ำไม่มีเอาง่ายคือขอบอสเกมจระเข้ขอบอสเกมจระเข้ครับนิวครับพอนี่ครับ <laughs> เขาไม่หวังสูงก็ได้ขอแค่บอสเกมจระเข้ครับนิวนะครับโอเค รอบแรกเลยครับผมสุ่มได้3รอบนะ30ใบ1รอบเท่ากับ10ใบนะคุณผู้ชมสุ่มได้3รอบ ขอบอสเกมจระเข้งับนิ้วเหอะขอร้องนะครับไม่เคยเปิดได้เลย มูลนักพเนจรนะครับตัวนี้เนี่ย เอาไปวิ่งในเสด็จอีเวนต์ธาตุไม้ได้นะครับมันช่วยเหลือทีมได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็มือใหม่ก็ใช้ได้นะสำหรับผมนะครับแร่น้อยแล้วก็ skill ก็ดีด้วย โอเคโคนี่คนบิดลูกโป่งมือฉมังนะครับตัวนี้เนี่ยมือใหม่ก็ใช้ได้แร่น้อยนะครับเป็นตัวแท้งได้ดีแก้เข็ดไปนะครับแก้เข็ดไปนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแก้เบื่อไปนะครับแบบว่าเป็นตัวแท้งแก้เบื่อไปเนาะโอเค คาวบอยเจสสิก้าตัวนี้ ย่อยทิ้งครับผม <laughs> ไม่มีอะไรต้องการเลยตัวนี้ไม่ต้องการเลยนะครับบราวน์ในชุดน้ำแข็งนะครับแร่เยอะย่อยทิ้งแน่นอนครับ ปึ๊บโอ้โหทีเร็กซ์แซนลี่ตัวนี้ตามหลอกหลอนผมมาเยอะมากตัวนี้ผมก็ได้เยอะมากเลยนะครับบอสเกมจระเข้งับนิ้วอยู่ไหนเนี่ยโมจะเรียงของเล่นก็ได้ โอ้โหเดนิสรถขนแตงโมตัวนี้แร่เยอะมากนะครับย่อยทิ้งแน่นอน4ตัวนี้นะครับย่อยทิ้งแน่นอนนะครับมันใช้อะไรไม่ได้แต่ว่า2ตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเหลือจะย่อยทิ้งก็ได้นะครับ รอบแรกผ่านไปนะคุณผู้ชมไม่ได้อะไรเลยนะครับมาเดี๋ยวลองใช้สูตรอะไรนี่แหละอะใช้สูตรไปเถอะครับสูตรกดมั่วซั่วนะครับผมสูตรกดมั่วซั่วนะครับมา ไม่รู้ว่ายกเลิกไปเท่าไหร่7ครั้ง8ครั้งนี่แหละ บอสเกมจระเข้งับนิ้วขอร้องเพราะว่าจะได้มี damage 3ธาตุสักทีคือไอ้นี้เนี่ยมันยากลำบากมากที่จะกำจัด damage ธาตุไฟครับโอ้โหนักเวทเจมนักเวทขาวเจม ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับผม ซันลี่ดิวเลอร์โอ้โหเพิ่งเคยเปิดได้แต่ว่ามาเปิดได้ไอดีนี้นี่นะโอ้โหเอ็ดเวิร์ดกันเอ็ดเวิร์ดตัวบินก็ยังดีกว่านะครับแต่ว่าเก็บไว้ก็ได้นะครับเอาไว้ เล่นใน Guild War นะครับผม Guild War ฮิเมะตัวนี้ผมได้แล้วนะครับได้เยอะมากเลยโอ้โหแม่เจ้าบอสเกมจระเข้งับนิ้วอยู่ไหนนะครับ โหผ่านไป3ตัวแล้วขอร้องโคนี่เด็กประถมผมได้อีกแล้วผมได้ตัวนี้อีกแล้วนะครับไอ้นี้ผมได้อีกแล้วอ่ะ ขอบอสเกมจระเข้งับนิ้วได้ไหมปึ๊บโอ้โหมูลผู้สวมปิดตาผู้สวมผ้าปิดตาไอ้นี้ย่อยครับผม โคนี่อันนี้ก็ย่อยนะถึงแม้ว่า skill มันจะดีมี buff อมตะแต่มันแร่เยอะนะครับย่อยแน่นอน โอ้โห ตัวที่ใช้ได้มีอยู่3ตัวนะ โอ้โห2ตัวด้วยซ้ำนะครับผมมุ้ยคุณผู้ชมคือหน้าปกกาชาฉลองครบรอบ 7.5 ปีเนี่ยมันมีบอสเกมจระเข้งับนิ้วนะแต่ว่ามันไม่ได้นะครับมันได้โคนี่จะเป็นผมแทน เอ้ยก็ร้องมา เอ้ยผมลืมใช้สูตรคุณผู้ชมเลยแบบว่าเลื่อนไปข้างซ้ายแบบซ้ายสุดอะและเลื่อนไปข้างขวาสุดก็ได้สองในอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันจะได้ตัวดีๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ มูลผีจีนโอ้โหตัวกันบินโอเคโอเคเว้ยเป็นร่างอันต้าก็โอเคครับโอเคโอเคเพราะว่าไอดีนี้นะครับไม่มีตัวกันบินเลยนะครับผม <laughs> damage ธาตุไม้ผมเกลื่อนกาดมากเลย ปึ๊บโลโหซันลี่รถเข็นกุ๊กไก่ผมได้แล้วผมได้อีกแล้วนะครับผมมีแล้วด้วย โห บอสเกมจระเข้ครับนิ้วจะไม่มาเลยใช่ไหมอ่ะซันลี่เล่นหิมะตัวนี้มันใช้ได้อยู่ครับ damage ธาตุไฟนะ มือใหม่ใช้ได้ <laughs> นะครับ บอสเกมจระเข้โอ้โหบราวเตียวหุยตัวนี้เป็นตัวแทงได้นะตัวแทงได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ตายแล้ว <laughs> มันไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหครูนี่ได้ดำน้ำกู้ภัยนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งแน่นอนนะครับผม คอนบราวเรียบร้อยครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้นะเฮ้ยมันมีตัวที่ใช้ได้5ตัวเลยนะ มีตัวที่ใช้ได้5ตัวเลยนะครับผมสลับรอบนี้ โอ้โห เสียดายมากเลยคุณผู้ชมบอสเกมจระเข้งับนิ้วกับมูนวงดุริยางค์ของเล่นไม่ได้นะครับมันได้ตัวอื่นแทน ไอดีนี้ก็คงต้องตามหน้าทั้งเดือนแหละครับผมแต่ละวันเนี่ยเขาแจกตั๋วกาชาประมาณ5ใบ6ใบนะประมาณ5ใบ6ใบเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คงต้อง ลุ้นไปเรื่อยๆแหละนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บ สิ้นเดือนนี้ก็คงจะเก็บได้ประมาณ 50-60 ใบหรือเปล่าประมาณ80ใบไม่รู้ก็อาจจะถึง100ใบก็ได้ใครจะไปรู้กันนะครับผมสำหรับ ID นี้ ID นี้ก็บวก12แล้วเมเลโอดัสบวก12นะครับหอคอยยังไม่ไต่นะครับกบ hyper ดั้งเดิมมีอยู่2ตัว กบ ultra กับกบ ultra เนี่ยไม่มีนะคุณผู้ชมไม่มีเลยกบแดงเนี่ยมีอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ หอคอยยังไม่ได้ไต่กบ hyper ก็จะเป็น3ตัว กบ ultra 1ตัวนะครับก็จะเป็น4ตัว4ตัวบวกไปก็เป็น16ตัวขาด กบ ultra อีก4ตัวนะครับผมก็คงจะหาในห้องทดลองลับนั่นแหละนะครับคงจะไม่หาที่ไหนหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอก็คงจะเอาตรงนี้ครับผมจากตรงนี้นะครับก็เอาจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีข้อความฉลอง 7.5 ปีนะครับ10 อันเอามาแลกกบ ultra ได้1ตัว ก็จะเป็นบวก10บวก17นะครับผมบวก17ถ้าจะยัดกบ hyper อีกก็เป็นบวก18นะครับตาราง login hyper ultra 19 20เรียบร้อยครับเดือนนี้ max แน่นอนเมเลโอดัส <laughs> เดือนนี้ max แน่นอนนะสำหรับเมเลโอดัสนะครับผมถ้าไม่ max ก็ไม่ใช่โคจิแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าตั้งเป้าหมายจะต้องทำให้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่น PVP ดีกว่านะไอดีนี้ก็คงจะ เล่นชิวๆเหรอเนาะผมไม่ค่อยได้ไต่ rank เลยไม่ค่อยได้ไต่ลีก rank มันเอามาใช้กับ RV Free Fire ไม่ใช่เหรอ <laughs> เอามาใช้กับ LINE Rangers ก็ได้อยู่แต่ว่ามันทำแม่งยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเค เบล ดาวินชีนะครับ ไม่อยากสู้ด้วยเลย เพราะว่ามันเป็นคู่ต่อสู้ที่ยุ่งยากมากๆเลย โห เดี๋ยวนะทำไมเจอแต่ทีมมันโหดขนาดนี้เนี่ย อ่ะ ลองดูกับบาวไฟดูครับ กับบอสจระเข้ ถ้าเกิดว่าชนะก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ ก็ถือว่าฟลุก เพราะว่าดัสผมมัน stun ได้ดีมากกับ damage ไทกะก็ เจาะทะลุทะลวงได้อยู่ มาครับ ก็คงจะต้องปั้นซันลี่ดาวินชีไว้อยู่แหละครับผม คงจะต้องปั้นดาวินชีแหละเนาะ <laughs> เพราะว่า เอามาก๊อปแล้วก็เอามาฮิวเลือดช่วยเหลือกันและกัน จะว่าไปอ๋อมันมีซันลี่พิษอยู่นี่หว่าฮิวเลือดนะครับ ก็โอเคอยู่ โอ้ลืมโอ้โห มือผมไม่ถึง มือผมมันไม่ถึงการกดอมตะนะครับ ขูบราวน์ถ้าไม่ฝึกหัดคือแบบเริ่มดีแล้วคุณผู้ชม แต่ก่อนนะมันก็ไม่ค่อยมีใครใช้แต่เดี๋ยวนี้คือแบบตำนานก็ใช้นะ ในหลีกตำนานก็ยังใช้เลยบราวน์นะไม่ฝึกหัดนะครับ เอาตายแล้วตายแล้วจะชนะหรือเปล่าเนี่ย ตัวบินเข้ามาตีป้อมผมนะเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ ผมไม่มีตัวการบิน แต่ว่าผมมีมูลผีจีนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาการบิน แต่ผมจะไม่ปั้นแม็กแน่นอน เพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยดีนะครับผม โอเค อีกตาหนึ่งแล้วกันเนาะคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่า โอ้ ไอดีนี้เลเวลตำนานอ่ะเดี๋ยวจะลองกับทีมนี้ดูนะครับ เพราะว่า damage ธาตุน้ำเยอะนะครับชิโนสุเกะกับบอสจระเข้ผมพอจะสู้ได้อยู่เพราะว่าผมมีดัสกับไทกะ ดัสกับไทกะก็ยังเป็นตัวที่ OP อยู่นะ แบบว่าเป็นตัวที่แบบ เก่งเก่งระดับต้นๆอ่ะ SS บวกเลยด้วยซ้ำนะครับผม โอเค ลุยๆครับผมลุยๆไทกะคือแบบไทกะยังเจาะทะลวงได้ดีนะ ถ้ามีเกียร์ดีๆใส่ให้มันนะครับ โอเค รอบนี้ชนะสบายๆเลยชินสุเกะกับบอสเคผมแบบสะใจมากเลยอะคือแบบผมดีใจมากที่ฆ่าได้นะครับ แต่อยากได้บอสจระเข้มาอยู่ทีมผมว่าถ้าบอสจระเข้มาอยู่ทีมผมนะ มันจะเป็นอะไรที่บันเทิงมากๆเลยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็เข้ามาติดตามมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เข้ามาดูจนจบคลิปกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเปิดกาชาตู้กาชาฉลองครบรอบ 7.5 ปีอีกแล้วนะครับผมก็น่าจะเปิดทุกวันแหละนะครับจนกว่าตัวกาชาผมจะหมดตัวกาชา 7.5 ปีผมจะหมดนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะซาโยนาระบ๊ายบายครับผม